พันแต่ผมใช้สมัยก่อนมันเป็น เอ หนึ่ง อ่ะเป็น เอ็ม สิบหก เอ หนึ่ง อ่ะ ผมจะพันอย่างนี้ลูกพันไขว้อย่างนี้แล้วก็เอา เอาเชือกมาห้อย ปืนจะอยู่ในลักษณะเฉียงอยู่อย่างนี้ตลอดเลยแล้วผมขึ้นลำเขาไว้ แล้วมือผมก็เอามาคล่อมบังตรงนิ้วไม่ให้เขาเห็นว่าเราเอานิ้วอยู่ในโก่งไกใครมาเราก็ยิ้มหวัดดีครับถ้าปากเราก็พูดยิ้มนะครับแต่มือเนี่ยพร้อมที่จะกดพลืดไปเลย ต้องทำเชิงต้องมีเชิงอย่างนั้น ยิ่งไอ้เขมรส้นตีนที่ว่าถือ อาร์ พี จี นะ มึงไม่มีสิทธิ์ได้ประทับเลย นะครับ อาร์ พี จี เจ็ด เนี่ยมันหนักมึงแค่ทำท่ามาก็พืดเข้าไปเนี่ย นะครับเป็นเป็นฝูง นะครับ เอ็ม สิบหก ได้เปรียบ แต่มันต้องมีเชิงนะ มีเชิงแต่เด็กที่ไปอยู่แนวหน้านะไอ้พวกนี้คล่องอาวุธนะของเราเนี่ยเอามาจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับ และ อาร์ พี จี นี่ไม่ใช่ว่า เราอยู่กันห้าคนหกคนเงี้ย มันยิงใส่เนี่ยบางทีไม่โดนใครไม่เป็นอะไรเลยนะมันต้องยิงให้โดนด้วยนะมันถึงจะพรึมอย่างนี้นะครับมันไม่ได้ยิงใส่ ภูเขาอยู่ใส่รถถังนะครับมาไอ้เหี้ยเอ้ยแค่มี อาร์ พี จี เจ็ด แล้วทำแอค ไอ้จรินหงทองผมนะ ไอ้ไอ้ขุนดงสองผมเนี่ยเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ย ที่วัดกุยบุรีอ่ะมันมีไอ้น้องทหารเนี่ย ทำเป็นถือ อาร์ พี จี เดินกลางเลยนะไอ้ตีต่อยหงายท้องเลยนะครับต่อยปักเข้าไปนะครับแล้ว อาร์ พี จี ทิ้งน้ำคลำเลย นะครับที่วัดกุยบุรีอ่ะ นะครับ อ้าว ง่วงแล้วไงไอ้หนู ง่วงมึงก็เอาน้ำราดหัวแม่ง หายง่วงเลยลูก <laughs> สวัสดีครับโชคดีครับสวัสดีครับ ผมอย่างนี้ฮะ บางทีผมจะนอนเนี่ย ผมก็ดันไปฟังไอ้นิยายที่ป่า นิยายป่านะครับ เขาก็พูดไปเล่าไปว่า ได้เอาปลาไอ้เนื้อเค็มแห้ง พร้อมข้าวเหนียวมาฟังไปฟังมาเกิดอารมณ์ร่วม ห้าทุ่มหิวครับตื่นมาหิวหิวอีกนะครับ มันน้ำหนักขึ้นเลย ยูโดใช่ยูโดนี่ของจ่าผ่อนแก้วไพฑูรย์ครับ จ่าผ่อนจะเป็นนักยูโดครับก็สอนลูกสอนหลานครับสอนลูกสอนหลานนะฮะ ก็มีพี่พร พี่ยศยาสามลูกชายสามคนนะครับแล้วก็ผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ ผมก็พอเป็นนะครับแต่ผมไม่ค่อยถนัดยูโดนะครับผมจะถนัดมวยไทยนะ เดี๋ยวนะ ช่องดำช่องนี้จะไม่ค่อยมีคนรู้เท่าไหร่นะครับถ้าใครเป็น เอฟ ซี ก็ช่วยบอกกันให้มากดติดตามเขาไว้ด้วยเวลาช่อง ช่องหลักผมนั่นแล้วก็ ผมใช้ช่องมือปราบขุนดงหนึ่งเนี่ยเป็นช่องในการไลฟ์นะครับ ปกติถ้าช่องหลักผมเนี่ยแป๊บเดียวคนมันจะขึ้นไปหลายพันแล้วไงนะฮะ ถ้าลบแล้วต้องหลากหลายยุทธวิธีนะครับต้องหลากหลายยุทธวิธีนะครับมาเนี่ย ไม่รู้นะ ถ้า ถ้าเป็นผมนะ <coughs> เอาสมมติเราเอาทุเรียนไปให้นะ <coughs> เราเอาทุเรียน เอาทุเรียนเอาขนุนไปให้ ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไปให้สักสองทีสามทีเดี๋ยวมันชินแล้ว พอไปเที่ยวที่สี่ปุ๊บก็คราวนี้พร้อมแสวงเครื่องลงไปข้างล่างด้วยเลยนะฮะ มันก็ทำไปอย่างนั้นแหละเขมรเนี่ย <coughs> ฮุนเซนถ้ามึงไม่แก้ไขปะทะกันเนี่ยมันจะลำบากนะถ้าเด็กปะทะกันเนี่ยมันจะลามนะ มึงจะลำบากนะจริงๆนะฮะเพราะยันกันไปยันกันมาไทยไม่เดือดร้อนอยู่แล้ว ไทยไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยทหารที่เขาเฝ้าตามแนวชายแดนนะครับปืนใหญ่รถถังอะไรเขาเอาไปตรงนั้นนะไทยเนี่ย ไม่ได้เดือดร้อนอะไรอะนะครับ แต่มึงอะเดือดร้อนประชาชนชาวเขมรนะเดือดร้อนกับชาวบ้านที่อยู่บริเวณแนวชายแดนน่ะ ก็เดือดร้อนกันทั้งสองฝ่าย สายป่านใครจะยาวกันนะครับแต่ผมมองว่าคุณจะเดือดร้อนนะ ก็รีบๆคุยกันนะไม่มีใครเขาอยากทำสงครามหรอกนะครับ นะครับ คุยกันตกลงกันเจรจากันให้เรียบร้อยเปิดด่านเป็นมิตรกันเหมือนเดิมผมก็จะกลับมาเรียกท่านว่าท่านสมเด็จมหาเดโชฮุนเซนนะเออแต่ตอนนี้ขอเรียกไอ้เฮียฮุนเซนไปก่อน นะครับ <coughs> คนจะเป็นศัตรูกันนี่มันคุยดีไม่ได้หรอกครับนะฮะมันคุยดีไม่ได้หรอกครับ อ้าวโดนบล็อกไปอีกช่องแล้ว สงสัยเฮียฮุนเซนนี่มันไปวิ่งเต้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ บล็อกจริงๆ อะไรวะ คือจริงๆนะแม้แต่ในประเทศไทยเนี่ย ใครที่แอบอัดเสียงนี่ผมยังไม่ชอบเลยจากใจจริงผมนะไอ้ส้นตีน คือคุยกับผมแล้วจะมาอัดเสียงเนี่ยผมไม่ชอบนะครับ มีน้องสองคนนะครับ คุยกันแล้วก็เอาคลิปเสียงมาเปิดเนี่ยผมยังไม่ชอบเลย หักหลังคนนี่ผมไม่ชอบครับ หักหลังคนผมไม่ชอบ นะครับ ไม่ผมไม่ชอบฮะหักหลังคนนี่ไม่เอาเลยนะครับ เดี๋ยวพอแล้วนะเดี๋ยวพักก่อนนะครับพอพูดถึงฮุนเซนแล้วอารมณ์ขึ้นทุกที นะครับ ตอนนี้มันมาโพสต์บอกว่ากลัวคนไทยจะรักมันไอ้ส้นตีน คนไทยเหรอจะไปรักมึง และใครเป็นคนมันโพสต์บอกว่าอะไรอะ กลัวคนไทยจะรักมัน แล้วมันจะทำให้มันเป็นกบฏของประเทศกัมพูชา ท่านฮุนเซนครับ ไปรับยา จิตเวช มากินเถอะนะ คือไอ้ฮุนเซนนี่แก่กว่าผมสองปี นะแก่แก่กว่าผมสองปีนะครับ แล้วก็ ผมว่ามันป่วยเป็นจิตเวชแล้วไม่ได้กินยา หมอก็ไม่กล้าบอก หมอไม่กล้าบอกมหาสมเด็จเตโช ฮุนเซนป่วยเป็นจิตเวช มันจะประหารชีวิตหมอเอาสินะครับหมอก็ต้องบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร มึงไปรับยาเถอะ นะครับ ไปรับยาเถอะ ไอ้ไอ้นี่ไม่ใช่พูดพูดเล่นนะท่านฮุนเซนท่านไปรับยาเถอะไอ้เอ้ยมึงเพี้ยนใหญ่แล้ว คือคนระดับเป็น ผมว่าในเขมรนี่ฮุนเซนใหญ่สุด ใหญ่กว่าลูกชายที่เป็นนายกรัฐมนตรี แล้วมึงมาพูดโพสต์เล่นเป็นเหมือนกับวัยรุ่นช่างกลมันจะตีกันเลย เออตายห่านะครับ ไม่เข้าท่า กวนตีนน่ะ ที่จริงก็ ไม่รู้นะไอ้เราก็อยากจะบอก โทรไปเลยมึงอยากจะรบกับกูไหมพรุ่งนี้จะได้ประกาศสงครามกันเออเอากันให้มันจบจบไปเลยทหารเขาก็มันเขี้ยวแหละ ไอ้นี่มาแย่กวนตีนจะรอแม่ทัพภาคที่สองเกษียณก่อน เหลืออีกสองเดือนกว่าๆแล้วถ้าเกิดไอ้รองแม่ทัพ ภาคที่ รองแม่ทัพภาคที่สองขึ้นมาเนี่ยไอ้พลตรีนัทขึ้นน่ะโอ้โหไอ้เนี้ยมึง หนักเลยนะมึงหนักเลยนะ ครับเดี๋ยววันนี้พอก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ ครับผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพนะครับ บารมีของพระแก้วมรกตพระสยามเทวาธิราชบารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านเนี่ยพบแต่ความสุขกายสุขใจพี่น้องทหารหาญที่อยู่เวรแนวชายแดนพี่น้องตำรวจที่อยู่เวรแนวชายแดน หรือข้าราชการทุกท่านที่ทำงานอยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายทุกชนิดด้วยครับสวัสดีครับ เดี๋ยวร้อยเวรเขาจะมา